ข้อแตกต่างและความเหมาะสมของการใช้นมข้นหวานในการชงเครื่องดื่ม ทีพอตเหมาะมากกับการชงชาเย็นนะครับ เพราะจะไม่กลบกลิ่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดขึ้นจากชาเย็นของท่านว่า เข้มแค่ไหน มะลิโกเหมาะมากกับการใช้โมก้าพอตในการชงนะครับ แล้วก็ใช้กาแฟที่เข้ม เพราะว่าโมก้าพอตนี่จะเป็นการที่เรากลั่นกาแฟออกมาโดยที่น้ำกาแฟผ่านความร้อน 200 องศา คาร์เนชั่นจะให้ความนุ่มนะครับ เหมาะกับเกือบทุกเมนูเช่นกัน และจะมีความหวานมันมากกว่า เหมาะกับทุกเมนูที่เข้ม รับรองได้ มะลิต้นตำรับนะครับ เหมาะกับกาแฟโบราณเป็นอย่างยิ่งเลย กาแฟสดก็พอได้ถ้ารสชาติกาแฟเข้มพอ เขาเรียกว่านมข้นที่สู้กาแฟ พาเลทไม่ต้องพูดถึงครับ กับทุกเมนูกาแฟอ่อนกาแฟ